สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Nat in Aus วันนี้นะคะแนทจะมาบอกต่อวิธีการทำขนมปัง Sourdough ให้ออกมาฟูสวยพุงกาง หูตั้ง ใครที่ทำแล้วไม่สำเร็จ ดูคลิปนี้แล้วทำตามสำเร็จแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่ทำสำเร็จแล้ว เอาคลิปนี้ไปปรับใช้รับรองว่าออกมาสวยเลิศกว่าเดิมนะคะ เรามาดูเคล็ดลับสู่ความสำเร็จในการทำ Sourdough สำหรับเมืองร้อนกันค่ะ สิ่งที่ต้องระวังในการทำ Sourdough ในเมืองร้อนหรือเมืองไทยนะคะ ก็คืออุณหภูมิค่ะ ถ้าร้อนยีสต์จะตายทำให้เรามียีสต์ในโดไม่พอที่จะสร้างฟองอากาศ ผลก็คือโดเหลว โดแฉะ ติดมือขนมปังเนื้อแน่นโพรงน้อย overproof นะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเราไม่ได้เอา starter มาใช้ให้ถูกจังหวะนะคะ เราต้องใช้ starter ณจุด peak นะคะ ซึ่งเป็นจุดที่ยีสต์กินแป้งในขวดหมด เหมือนกับตอนที่เราเลี้ยงยีสต์นะคะ เราจะต้องใช้ starter ที่แข็งแรงนะคะ และนำมาใช้ตรงจุด peak นะคะ บางคนอาจจะเลือกใช้ตอนใกล้ๆ peak แต่สำหรับตัวแนทนะคะ แนทจะใช้ starter ตรงตำแหน่งที่ผิวบนของ starter เริ่มเปลี่ยนจากผิวโดมเป็นแบนราบนะคะ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่ starter กินแป้งในขวดหมดแล้วนะคะ แล้วก็กำลังหิว เมื่อเรานำ starter ตรงจุดนี้มาผสมทำ Sourdough นะคะ สตาร์เตอร์จะสามารถทำงานได้อย่างเต็มความสามารถเลยค่ะ สูตรของแนทจะใช้ starter สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศานะคะ จะใช้เวลาทำงานก่อนเข้าตู้เย็นเนี่ยรวมแล้ว ห้า ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้ starter เท่าแนทนะคะ คุมอุณหภูมิให้ได้เท่าแนทนะคะ สามารถจับเวลาตั้งแต่เริ่มต้นทำงาน จนถึงก่อนเอาเข้าตู้เย็น ห้า ชั่วโมงนะคะ จะได้ตามนี้เลย เมืองไทยที่อากาศร้อนสามารถคุมอุณหภูมิได้โดยพักโดในกล่องโฟมนะคะ ใส่เจลเย็น หรือเอาโดเข้าตู้เย็นค่ะ ขั้นตอนต่อมาคือการผสม starter เข้ากับน้ำแล้วก็แป้งนะคะ บางเทคนิคเขาจะผสมแป้งกับน้ำก่อน แล้วก็พัก สามสิบ นาทีแล้วค่อยใส่ starter นะคะ แต่จากประสบการณ์ส่วนตัวนะ พบว่าการผสม starter เข้าไปทีหลังเนี่ยทำได้ค่อนข้างลำบากนะคะ ผสมยากกว่าการผสม starter กับน้ำตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็ทำให้เราเสียเวลาในการทำงานมากขึ้นไปอีกนะคะ ส่วนผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยแนทลองทำแล้วนะคะ พบว่าไม่ต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นในการทำ Sourdough ของแนทเนี่ยแนทก็จะผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันยกเว้นเกลือ เกลือนี่จะตามหลังมาหลังจากผสมทุกอย่างไปแล้วจะสามสิบนาทีนะคะ ในสูตรของแนทก็จะมีน้ำตาลและก็นมผสมลงไปอย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อช่วยปรับปรุงรสชาติของขนมปังให้มีมิติมากขึ้นนะคะ หลังจากเราผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็จะทิ้งเอาไว้ให้แป้งกับน้ำเนี่ย autolyse ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ จากนั้นเราจะมาเริ่มทำ stretch and fold รอบแรกนะคะ stretch and fold รอบแรกจะทำนาน ห้า นาทีนะคะ เพื่อให้ได้กลูเตนที่แข็งแรง หลังจากนั้นก็จะพักโด สามสิบ นาที ทุกๆรอบของการโฟนะคะ สำหรับเมืองร้อนนะคะ ให้พักโดแค่ สามสิบ นาทีพอนะคะ เพราะว่า ยีสต์จะทำงานได้ไวกว่าในเมืองหนาวนะคะ การโฟทั้งหมดนะคะ จะทำ ทั้งหมดเนี่ย หก ครั้งนะคะ จะเป็น stretch and fold สอง ครั้ง แล้วก็ coil fold สี่ ครั้งนะคะ เนื่องจากเรารู้แล้วว่าถ้าเราสามารถคุมอุณหภูมิได้ ยี่สิบห้า องศาเนี่ย เราจะใช้เวลาทำงาน ห้า ชั่วโมง เพราะฉะนั้นหลังจาก coil fold รอบที่สี่แล้วแนทจะพัก สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ไป pre-shape นะคะ แล้วก็ shape เลย ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงก่อนเอาเข้าตู้เย็นเนี่ย แนทคุมให้ได้ ห้า ชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นเวลา bulk fermentation ที่พอดีสำหรับสูตรนี้พอดีนะคะ มาดูตอน pre-shape นะคะ มีเทคนิคในการ เอาโดออกจากอ่างง่ายๆนะคะ ให้จุ่ม dough scraper ลงในน้ำนะคะ แล้วก็แซะรอบๆอ่าง จะช่วยทำให้โดหลุดออกจากอ่างได้ง่ายขึ้นนะคะ คว่ำอ่าง ลงบนโต๊ะนะคะ ใช้ bench scraper ช่วยในการ pre-shape นะคะ พอเริ่มที่จะได้รูปร่างทรงกลมแล้วก็ใช้ฝ่ามือหมุนและรวบโดเข้าหาตัวนะคะ หลายๆครั้งอย่างเบามือนะคะ เพื่อถนอมฟองอากาศนะคะ พักไว้ สิบห้า นาทีนะคะ จากนั้นเราเชฟแล้วก็ใส่ตะกร้าเบเนตองเลยนะคะ หรือใครไม่มีตะกร้าจะใส่ชามอ่าง หรือภาชนะอย่างอื่นก็ได้นะคะ วิธีนี้จะทำให้เราสามารถ shape dough ได้ง่ายกว่าการรอให้ bulk fermentation ได้ตามที่ต้องการแล้วค่อยมา shape ทีหลังนะคะ พอครบ ห้า ชั่วโมงจากเริ่มผสมเราก็จะเอาเข้าตู้เย็นนะคะ ไป cold retard สิบสองถึงสิบแปด ชั่วโมงเพื่ออบในวันรุ่งขึ้นนะคะ โอเค มาถึงวันอบแล้วนะคะ พร้อมจะอบแล้วให้ warm เตาไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าใคร ใช้หม้ออบก็เปิดเตาไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ องศานะคะ ใครจะอบเปลือยก็ สองร้อยสามสิบ องศานะคะ พออุณหภูมิเตาเราได้ถึงที่ต้องการแล้วนำโดออกมาจากตู้เย็นนะคะ กรีดโดด้วยใบมีดคมๆลึกประมาณ สองส่วนสาม นิ้วนะคะ สเปรย์น้ำให้ทั่วผิวโดแล้วก็นำเข้าอบนะคะ แนทใช้หม้ออบก็จะอบด้วยอุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบ องศานะคะ นาน ยี่สิบห้า นาทีปิดฝานะคะ ครบ ยี่สิบห้า นาทีแล้วจะเปิดฝาอบต่อด้วยอุณหภูมิ สองร้อยสามสิบ องศาอีก ยี่สิบ นาทีนะคะ ข้อดีของการใช้หม้ออบก็คือไม่ต้องเทน้ำร้อน ไม่ต้องใช้หินลาวานะคะ ขนมปังได้ความร้อนสม่ำเสมอแล้วก็ ฟูขึ้นมาสวยงามนะคะ ส่วนใครถนัดจะอบเปลือยก็สามารถอบเปลือยได้นะคะ ส่วนถ้าใครใช้เตาติ้งนะคะ ต้องระวังนะคะ ต้องทำงานอย่างรวดเร็วเพื่อไม่ให้อุณหภูมิตกลงมามากในช่วงที่เปิดเตานะคะ พอเราเห็นผิวโดสวยได้ที่แล้วนะคะ ให้ใช้แผ่นฟลอยล์ปิดหน้านะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวบนของขนมปังไหม้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเคล็ดลับในการทำขนมปัง Sourdough ให้ออกมาฟูสวย พุงป่อง ผูตั้ง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เซฟวิดีโอเอาไว้ดูเพราะว่า Nat ไม่ได้ทำวิดีโอภาษาไทยมานานแล้วนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จในการทำขนมปัง Sourdough ค่ะ Happy Baking ค่ะทุกๆคน